สวัสดีครับ พบกับผมกรเมืองตากนะครับสวัสดีลูกค้าทั้งในประเทศและต่างประเทศนะครับผม มาดูอิ่นคู่รักอาจารย์กอบชัยนะครับผม อาจารย์กอบชัยมาเคยลงรุ่นที่ในรูปไปนะครับ เป็นปิดทอง อันนี้จะเป็นเนื้อผงพุทธคุณล้วนนะครับ สอดตะกรุดเงินนะครับเนี่ยฮะ เป็นกรรมการจะสร้างแค่ประมาณ เก้าตัวนะครับแล้วก็จะมีสอดตะกรุดนาคด้วยนะครับยังไม่ได้มาลงมาให้เพื่อนๆได้ศึกษากันนะครับ ฝากติดตาม YouTube พระเครื่องเมืองตากกรเมืองตากนะครับผม ลูกค้าในประเทศต่างประเทศทักทายมา ศูนย์ หก สอง ห้า เก้า สอง ห้า หก แปด หนึ่ง นะครับ เป็นเนื้อผงพุทธคุณล้วนนะครับ ก็จะมีสอดตะกรุดเงินนะครับ แล้วก็สอดตะกรุดเงินจะอยู่ด้านล่างนี้ฮะ มันจะมุดอยู่ด้านในโผล่มานิดนึง แล้วก็ตะกรุดนาคนะครับ อย่างละเก้าตัวทำน้อยครับผม ถ้าเป็น ลงทอง ลงทอง จะมี ประมาณหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าตัวนะครับ นี่ฮะ ที่ออกไปในสื่อนั่นจะเป็นรุ่นนี้นะฮะ ในรูปโปรไฟล์รูปนี้นะครับผม นี่นะฮะ รุ่นเนื้อเงิน สอดตะกรุดเงินตะกรุดนาคไม่ได้ลงให้เพื่อนๆสมาชิกได้ดูเพิ่งเพิ่งไปค้นเจอนะครับ นี่ฮะ เป็นเนื้อผงพุทธคุณล้วนครับนี่ฮะ แบบนี้แรงครับเมตตาเด่นในทางเมตตามหานิยมมหาเสน่ห์แคล้วคลาดนะครับ นี่นะฮะ เป็นอิ่นคู่รัก หลายๆ อี พี ได้ลงอิ่นไว้นะครับ ก็เลยไปค้นค้นเจออิ่นก็มาลงให้เพื่อนๆสมาชิกนะครับ นี่นะฮะ จะมีสอดตะกรุดเงินนะฮะ เป็นตะกรุดเงินนะครับ แบบนี้ ตะกรุดเงินตะกรุดนาค เดี๋ยววันหลังเอาตะกรุดนาคมาให้เพื่อนๆได้ศึกษากันอีกทีนะ เป็นลักษณะใกล้เคียงกับตะกรุดเงินครับ ตะกรุดนาคจะเป็นออก ออกทองทองครับ ตะกรุดเงินก็ออกสีขาว เป็นเนื้อเงินแท้ เนื้อนาคแท้ครับ ทำน้อยครับพวกนี้ เป็นพิเศษจริงๆ แล้วก็มีทาทองด้วยครับ ทาทอง ทาทองก็ไม่กี่ตัวเองครับ อันนี้จะเด่นในทางเมตตามหาเสน่ห์มหานิยมครับ บูชาด้วยคาถาที่ถูกต้องก็จะสำเร็จผลได้ดีครับ มีผลได้ดี จะมี ผงพรายแม่กำไลนะครับ ที่พระอาจารย์ได้ ได้มาจากโคราชครับเมื่อก่อน ดินละอ่อนร้องไห้ นี่ฮะ จะมีตะเข็บด้านข้างครับ เพราะเป็นการประกบบล็อกนะครับ สอดตะกรุดเงินไว้ตรงนี้นะครับ ตอนประกบบล็อกจะอยู่ด้านใน เป็นหัวใจ อิ่นหัวใจความรักครับ นี่ฮะ ก็สอบถามเข้ามาได้นะครับ ศูนย์ หก สอง ห้า เก้า สอง ห้า หก แปด หนึ่ง ครับผม แบบนี้แรงครับ ลูกค้าใช้ได้ดีครับ เป็นอิ่นคู่รัก อิ่นสมปรารถนานะฮะ ฝากติดตาม YouTube พระเครื่องเมืองตากกรเมืองตากด้วยนะครับ ฝากกด Subscribe นะครับ ยังไงก็ทักมาได้นะครับ ผมยินดีรับใช้นะครับ อย่างนี้เรียกว่าแท้ดูง่ายแค่พลิกฝ่ามือครับ ดูพระง่ายๆสไตล์กรเมืองตากนะครับผม ฝากติดตามด้วยนะครับ สวัสดีครับผม